สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทามแบบบอยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าลมนะครับที่บ้านผมเนี่ยมีลมที่ค่อนข้างจะแรงเพราะว่าอยู่บนเขานะครับเวลาตากผ้านะครับบางทีผ้าไม่ทันแห้งนะครับ ตัวผ้าเนี่ยมันจะไปกองอยู่ที่เดียวกันนะครับซึ่งทำให้ผ้าเนี่ยแห้งช้าคลิปนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับในการที่จะป้องกันไม่ให้ผ้าเนี่ยมันไปอยู่ในที่เดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะแก้ไขปัญหากันยังไงนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่จะใช้ก็มีเชือกแค่เส้นเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะมาผูกเชือกที่หัวของราวตากผ้าก่อนนะครับ นี่เราผูกอย่างนี้เลยครับผมผูกง่ายๆนะครับแบบง่ายๆเลย นะครับ เป็นเชือกไนล่อนอะไรก็ได้นะครับผมทีนี้เมื่อเราผูกนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเราจะพันเนี่ยครับผมพันที่เราตากผ้าเนี่ยพันเป็นเกลียวเป็นเกลียวเป็นเกลียวไปเลยนะครับ เราพันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ดึงให้มันตึงนะครับนี่ ให้เกลียวเนี่ยมันถี่หน่อยนะครับนี่ดึงให้ตึงนี้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับพันเป็นเกลียวอย่างนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาตัวไม้แขวนผ้านะครับมาแขวนตามช่องตรงนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับเราก็ เสียบไป ตามรูตรงนี้เลยนะครับ เสียบระยะเดียวกันก็ได้เว้นระยะก็ได้นะครับ นี่เลยครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็ง่ายๆนะครับนี่ไม้แขวนผ้าก็ไม่ไปกองที่เดียวกันแล้วนะครับมันจะเกาะ ติดอยู่ในตัวเกลียวเชือกนี้เลยนะครับ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ นี่ลมพัดก็ไม่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราตากผ้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เก็บแล้วก็เก็บเชือก เพราะว่าบางทีเราอาจจะต้องการจะใช้ราวตากผ้าแบบเรียบๆนะครับ แล้วก็แกะเชือกออกนะครับ แล้วเมื่อเราจะตาก เราก็มาพันใหม่ครับง่ายๆเลยนะครับ วิธีการใช้แค่เชือกเส้นเดียวเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็นำเสนอเทคนิคดีๆเอาไว้เพื่อนๆลองนำไปแก้ไขปัญหากันดูนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ